ฮัลโหลครับ โอ้โห ฝนตกรถติดมากครับ มาแล้ววันนี้ ช้าแต่มานะ เอ้า ไม่หลอดอนุน่าล่วงไปครับ ตอนนี้ เกมฝั่งนี้นำไปแล้ว เอาแวนกดไปแล้วนะครับ และมารีเองกำลังโดนอยู่ครับ ตอนนี้ ของน้องมิมีเจียวก็กำลังโดนน้องมารีเองโดนลูดล่วงลงไปแล้วครับพาล่วงลงไปแล้วครับ และตอนนี้ล่วงไปแล้ว2ครั้ง และกำลังจะถูกเก็บ ADK กำลังจะถูกเก็บนะครับ แล้วน้องสองกำลังหนีอยู่ครับ ตอนนี้ ADK กำลังหนีอยู่ครับ เพื่อการทำ damage ที่เหนียวมาครับ เอาแล้ว จะมีสัตว์ชุบไหม น่าจะเป็น 2-0 เลยหรือเปล่าครับ แต่พระลุกไม่น่าจะได้แล้ว เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆเหมือนลุกขึ้นมาแล้วล่วงลงไปแล้วนะครับ เหลือน้องสองคนเดียวครับ ตอนนี้ เปิดพึ่งนะ ยังไม่ได้เปิดอย่างอื่นนะครับ โอ้โห เรียบร้อย 2-0 นะครับ คนดู1 ล้าน ฝนตกรถติด คุยงาน เพิ่งถึงบ้าน ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ สิ่งแรกที่ทำคือเสียบสาย stream มากกว่าสิ่งอื่นใด แม้กระทั่งภาพหน้าปกก็ยังไม่ได้ทำ สุดยอดเลยปะ คู่แรกนะ จบไป 3-1 นะครับ ก็ได้ข่าวว่าเป็นคะแนนพลิกนะครับ ก็เป็นตี้ของน้อง PKZ เนาะ แล้วก็สยุทธนะครับ ไอ้น้อง ฟิลนะ แล้วก็สยุทธนะครับ ก็เอาชนะของทางฝั่งบูรากอนของพี่บอยไปเนาะ กับตาเกอร์ไป นะครับ 3-1 รู้สึกว่าคะแนนโผจะผิดโผใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด ประมาณนี้ครับ ผมไม่ได้อู้อะ ผมทำงานให้คนนั้นอยู่ไง คุณมาพูดงี้ เออ เอามาลองดูกันแล้ว แต่อย่างว่าแหละครับ คนไหนอ่ะ ถามแบบไม่รู้ว่าไม่รู้หรือไงนะครับ แต่บอกเลยว่าเดือดครับ และฝั่งข้างล่างก็มาแค่5คนเนาะ แบบไม่มีตัวเปลี่ยนเลย ฝั่งข้างบนยังมีตัวเปลี่ยนตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เรามาดูพี่ เมื่อกี้เขาโดนเลย น่าจะโดนพึ่งนะ ผมว่าโดนพึ่งแน่เลย พี่มิงกี้เล่นก็ได้ครับ ลูดล่วงไปแล้ว ตอนนี้ damage กำลังถาโถมอยู่ตรงกลางอย่างรุนแรงครับ ล่วงไปแล้วครับ จากหลอดอารูน่าครับ ADK กำลังจะล่วงเป็นคนต่อไปหรือเปล่า โห พุ่งหนีออกไปแล้วครับผมตอนนี้ และก็ล่วงไปอีกครับ จากทางพี่บอมนะครับผม เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว damage แบบนี้ก็น่าจะจบที่ 3-0 ไปเลยดีกว่าครับ ต้องพูดแบบนี้ดีกว่า แต่บอกเลยว่าตึงๆนะครับ ตึงๆไปเลย โอ้ เห็นแล้วแบบว่าเกมแบบเดือดจัด ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห กำลังโดนลุมโถมครับ แทบจะยืนไม่ได้เลยดีกว่า โดนลูดแล้ว โดนลูดแล้ว หาย จะไปไหนได้ ใช่ไหมครับ คนแบบนี้ ยังยืนสอยคนอื่นอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลอดอูราน่าเก็บตัว ADK ไปครับ ตัวพี่บอมเล่นครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ปล่อยพี่ส่งให้ได้เล่นเลยนะครับ ปาบ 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 แต่ถ้าเอาสองหลุดมาพี่บอมก็วิ่งเข้าไปใส่เลยทันทีนะฮะ ต้องบอกว่า เขา set comp กันมาดีนะ ผมว่า ตอนนี้นะครับ damage โดนลูดไป ล่วงไปอีกครับ เป็นคนที่2 ลุกขึ้นมาใหม่ครับ ยังไม่มีการตีพากันสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ล่วงไปอีกแล้วครับ ADK กำลังจะล่วงอีกหรือเปล่า สงซ่ากำลังจะล่วงหรือเปล่าครับ โดนต่อทำ damage ไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เมื่อสองฟรีอะครับฟรีเหรอโดนแล้วโดนแล้วโดนพี่บิงกี้ยิงแล้วโอ้โหนะเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวนี้ไปแล้วครับ โผล่มาแล้ว วิ่งไปไหนกันแล้ว เรียบร้อยหนีไปไม่ได้จริงๆครับ ปึ๊บเรียบร้อยล่วงไปอีกรอบหนึ่งในหนึ่งลูกนี้ลูดไปล่วงไปสอง ปรึบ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  หนึ่งลูกนี้มันช่างรุนแรงจริงครับ แรงแบบถึงใจ บอกเลยว่าเจ็บจริงๆเจ็บจริงจัง กู และทางเองก็เจ็บครับ เรียบร้อยสองซ่าค่าอ้าวสองซ่าค่าบาทค่าแดนลงไปได้นะ แดนลุกขึ้นมาแล้วครับอย่างรวดเร็ว แล้วขึ้นมาเอาคืนครับพี่แวนก็โดนลุมอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้แต่พี่แวนก็ยังไม่ตายครับ โอ้ยสังเกตว่าตอนระฆังมันขึ้นเหมือนมันจะมีขอบแดงๆขึ้นที่อาวุธเลยอะ ตัวแดงเลยอะ เนี่ยผมสังเกตนะเห็นไหมมีตัวแดงเลยอะ เอาแล้วเอาแล้ว ล่วงไปเอ้ยพี่แวนล่วงแล้วว่ะ และ พี่แวนลุกขึ้นมาแล้วครับแล้วตอนนี้ พระจะล่วงไหม พระโดนถาถมอยู่ พระโดนถมอยู่พระโดนถมอยู่ พระล่วงไปแล้วหนึ่งทีลุกขึ้นมาไหม มาสองเอาล่วงไปแล้วพระลุกขึ้นมาแล้วครับ และเก็บลูดมาเพื่อที่จะลูดพระอีกรอบหนึ่งโอ้โห เอาพระยังลุกขึ้นมาอีก ลูดซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห เอายังลุกขึ้นมาอีกจากสัตว์ชุบหมู่ของใครสักคนครับ และพระก็ยังล่วงไปอีกเหมือนเดิม โอ้โหคอมโบเมื่อกี้คือแบบ ไม่ตายต้องตายไม่ตายต้องตายให้ได้ครับเป็นการแบบ ที่เก็บกันอย่างแบบดุเดือดนะครับจังหวะเมื่อกี้ทำให้ทางฝั่งนี้น่าจะจบที่สกอร์ 3-0 นะครับพี่บิงกี้เก็บไป 19 ศพนะครับ และฝั่งนี้ฆ่าได้เพียง 2 ศพเท่านั้นนะครับฝั่งนี้ได้ฆ่าอีก 10 ศพจากพี่หลอดอลูน่าเป็นทั้งหมดแล้วก็พี่แวนไปอีก 2 ศพรวมแล้วเป็นทั้งหมด 31 ศพต่อ 2 ศพนะครับ damage ช่างแตกต่างกันมากนะครับแต่ก็แปลกมากครับที่ทำให้เขายืนนานได้จนถึงตอนนี้นะครับ บอกตรงๆว่าแบบ งงงงในงงเลยนะครับ งงจับใจไปเลย อู้ แบบนี้ครับ ก็ ก็ให้ดูกันนะครับ สกอร์ก็ออกมาที่ Baby Shark เนาะเล่นไปที่ 27 นาทีนะครับจบไปที่ 3-1 นะครับ ก็คือเล่นไปทั้งหมด 4 เกมเนาะ Baby Shark กลับมาชนะได้แบบนั่นเลยนะครับ แล้วก็ฝั่ง Big Baki นะครับ เจอกับ LV Blessing นะครับ ฟิงของพี่สงซ่าและเออนะครับสองอก็จบไปที่ พี่หลอดอรุณาพี่บิงกี้นะครับ ชนะไปที่ 3-0 นะครับทำให้เป็นแชมป์ของสายล่างเข้ามาขยับเข้ามาเป็นรอบต่อไป ไปรอเจอกับผู้แพ้ในของวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเดือดครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไปที่ตัวละครฝั่งนู้นเนาะ แต่ไม่ใช่ตัวผมนะ เดี๋ยวผมขอไปเข้าไปในแบบ ตัวปกติเนี่ยตัวเด็ก มาดูกันครับ วันนี้นะครับ ทีมผู้แพ้ Baby Shark และบิบากิก็เข้าไปสู่รอบถัดไปเนาะนี่ เขาว่านี่คะแนนเห็นไหม74-26 แล้วฝั่งนี้ชนะ คนที่แทงฝั่งเนี้ยรวยเลยนะครับ วันเนี้ยบอกเลยว่ารวยก็ พลิกโผไปนะครับทำให้ ทีมของฝั่งผู้แพ้พี่บอยดาร์เกอร์นั้นร่วงลงไปนะครับ ฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 24 ก็จะเป็นทีมของฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นชาร์คเมาส์เจอชิตังนะครับเชียร์มาร์ตี้หลัก แล้วก็ LV เจอกับเมียมิย่านะครับ คะแนนแทงก็ วันที่ 24 ก็คือพรุ่งนี้เนาะ ใช่ คู่นี้จะมาเจอกันเพื่อจะเข้าไปรอเป็นคู่ชิงเข้าบน แต่สายที่แพ้ก็จะตกลงมา เจอกับสายนี้นะครับ ก็จะมาเจอกับฝั่งนี้ เป็นตรงนี้ตรงนี้เพื่อขับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ บอกเลย ว่ารู้เรื่องครับ รู้เรื่องรู้เรื่อง ตังนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถถ่ายคู่แรกได้ทัน ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ก็ พยายามสุดความสามารถแล้วว่าเพื่อจะกลับมาให้ทัน แล้วก็ทำงานให้กับทุกคนนะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ กลับมาไม่ทันจริงๆ แต่ก็พยายามทำเต็มที่แล้วครับ หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสผมต่อนะครับ รวมถึงตัว ของ มารีเองนะฮะ ก็จะให้โอกาสผมด้วยนะฮะในการทำงานนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่า มันเป็นการสู้ที่ดุเดือด ที่หนักขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ หนักขึ้นไปหนักขึ้นไป กว่าที่คุณคิดนะครับ damage ที่คุณเห็นทุกๆอย่างที่คุณเจอมัน มันเดือดเลือดพล่านมากขนาดนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเดือดจริงๆ เนาะ ทำให้เราแบบได้มาเจอกันถึงวันนี้ แล้วก็ ทุกๆอย่างมันแบบ มันเกินไปแล้วครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดี มันเกินกว่าที่เราจะแบบเห็นแล้วครับว่ามันได้ขนาดไหน วันนี้ก็ ทำให้ทุกคนเข้ามาได้ลึกกันขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนสุดยอดนะครับ ก็ต้องสำหรับผม ผมก็ยินดีกับ ทีมชนะเนาะ ส่วนทีมแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมบอกให้ฟังว่าทีมแพ้ก็ยังเป็นทีมที่ยังได้ใจของผู้ดู ผู้ติดตามต่อไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงผมก็ต้องฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือใครที่ เข้ามาชมเข้ามาเชียร์ก็ อยากให้รับรู้ไว้ว่าทุกคนที่เข้ามาร่วมการแข่งขันนี่คือ เขาทำสุดความสามารถแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์ให้กับทุกคนด้วยครับ ยังไงวันนี้ ทางผมเองก็ต้อง ไปก่อนครับ เพราะว่า ผมทำอะไรไม่ทันแล้ว <laughs> โอเค ก็ถ้ายังไงพรุ่งนี้ผมสัญญาว่าผมจะมา stream ไม่ทันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากไว้ละกับร้าน เติมเกม Easy Card ด้วยนะครับ สะดวกปลอดภัยรวดเร็วจับไวครับ จัดไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย รวดเร็วทันใจ ต้อง Easy Card อย่าลืมกรอกโค้ดคมจากนาไลน์บนเว็บไซต์จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมกันด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากให้บริการ สอบถามทางร้านได้เลย
โอเค งั้นผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ต้องขอโทษด้วย WOC หน้าแคป15 ใช่ จัดให้หน่อย เติมให้หน่อยนะครับ โอเค งั้นฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ